สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โตตายครับ
อุ้มค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ iTeen
ไอที และวันนี้นะคะ display ที่มาจัดในรายการของเรานะคะ ก็เป็นคอลเลกชันต่างๆ ที่เป็นของกลุ่มศิลปิน u-kiss นั่นเอง
ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยกระแสเข้ามาแรงมากๆ อย่างล่าสุดซิงเกิล
ค่ะ
Shut Up เรียกได้ว่าติดอันดับลมบนเลยทีเดียวครับพี่ครับ
ว้าวเลิศนะและนี่คือน้องๆแฟนคลับก็เลยมาจัด
โอ้
display เก๋ๆอย่างนี้
ใช่แล้วล่ะครับ
มีทุกอย่างจริงๆนะไงปากกาก็มีปฏิทินก็มี
ปากกา เป็นคอลเลคชันต่างๆ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาจัด display ในรายการของเราบ้างต้องทำยังไงคะพี่บีม
สามารถเข้าไปได้นะคะในเว็บไซต์ของ iTeen ค่ะ www.iteen.com แล้วก็ถ่ายรูปของตัวเอง
เย่
ครับ
แล้วก็ไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์ของเรานะคะ แล้วก็เขียนเบอร์ติดต่อกลับด้วย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราโดนใจแล้วเนี่ย เราจะได้โทรกลับไปให้คุณมาโชว์ของใน iTeen Display ค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ
ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด ได้เวลาเข้าสู่ช่วง Update Trend 2สิ่งของเก๋ประจำสัปดาห์นี้
ว่า
อันแรกเหมาะมากเลยค่ะกับปลาปากใหญ่ตัวนี้ที่เรียกว่า Big Mouth Billy Bass
โอ้โห
จะบอกให้ว่าเราเดาถูกเลยว่าต้องมาจากบ่อเดียวกับพี่บี
ดูจากสีเสื้อใช่ไหมครับ
จากสีเสื้อและสีเสื้อของนางด้วย
เป็นไงคะ เป๊ะไหมคะ
เป๊ะมากยังไงมีความพิเศษยังไงครับ
ยังไงมีความพิเศษยังไงคะพี่บีม
ความน่ารักก็คือเวลาเราอยู่คนเดียวจะโดดเดี่ยวเดียวดายเราอยากจะได้คนมาร้องเพลงเป็น music ให้เรา
อืม
ซึ่งคนทั่วไปอาจจะไม่ร้องให้เรา เราก็ต้องพึ่ง Big Mouth Billy Bass
บิ๊กเมาทำงาน
Start
เฮ้ยดูแบบคนมีความรักอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยคนมีความรัก
อุ๊ย
ต้องจับโต๊ะนิ่ง จริงๆ อยากถอดเสื้อสะบัดบีทแล้วอะ
ใช่แล้วครับพี่ครับผมว่าเราเปลี่ยนเพลงได้ไหมครับพี่อุ้มไปแล้วนะครับ
ใครจะไปรู้ว่าฉันแปลงเพศมา
ใครจะไปรู้ว่าฉันแปลงเพศมา
มันสามารถที่จะสร้างความบันเทิงให้กับคุณได้บางที
ครับ
ถูก
ใช่
รู้สึกเหงาๆอย่างที่พี่บีมบอก
ถูก
ฟังเพลงบิ๊กเมาส์ร้องเพลงให้ฟัง
ใช
อ่า
อย่างเงี้ย
่ น่ารักเก๋ๆ
ครับผม
ไม่เสียแรงที่เกิดบอร์ดเดียวกัน ชิ้นต่อไปนะคะทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาทั่วไป แต่มันต้องใช้ความสามารถนิดนึงเขาเรียกว่า
คืออะไรอ่ะ
drum beat
Drum beat กลองที่มีจังหวะ
ใช่ ใช่ ในหัวใจนิดนึง ถามว่าวิธีการก็คือ
อ๋อมีเสียงเพลงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ activity กดผิดมีเสียงหัวเราะเยาะ
อ๋อ
จริงอ่ะ
อ๋อจะมีไฟขึ้นให้เรากดตามใช่ไหมครับ
ใช่
เอ้ยฝึกทักษะด้วยนะครับพี่
ใช่สำหรับใครที่อยากจะตีกลองไงเพื่อที่จะได้รู้ว่าเวลามีเพลงแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องตีตรงไหนตรงไหนยังไงอะไร
ถูก
ใช่
อย่างเงี้ย
คือคนธรรมดาทั่วไปจะเล่น Angry Bird ไง
ครับ
มันจะเชยนิดนึง
แล้วยังไง
แต่ถ้าเป็น iTeen
ฮะ
Drum Beat
สวัสดีครับผม장근석ครับ 되게 오랜만에 만나본 우리 태국 팬들, 드디어 저의 더 크리쇼 5월 28일이니까요. 여러분들 잊지 마시고 그날 꼭 만나요. See you soon, ที่รัก ที่รัก.